สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 8 ตุลาคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขออภัยนะครับ ลาวสตาร์กับลาว VIP ไม่มีเสียงนะ เสียงหายนะครับ ขออภัยด้วยเพิ่งจะเช็คเจอเมื่อกี้เนี่ย หุ้นไทยหุ้นอะไรนี่ก็เกือบแล้วเหมือนกันประมาณนี้แก้ไขได้แล้วล่ะ คลิปนั้นมันผ่านไปแล้วก็ดูไปนะครับ ดูไปเฉพาะตัวเลขนะไม่ต้องฟังอาจารย์พูดก็ได้นะครับ เสียงมันไม่มีนะ ขออภัยด้วยนะครับเราก็มาพูดถึงหุ้นไทยนะครับ1กับ2นะ0 1 2นะครับ15 16 17 18 19นะครับ แล้วก็25 26 27 28 29นะครับ ตามนี้นะครับ ครับ ก็เสียงหายบ่อยๆเพราะว่าไอ้ปลั๊กมันหลวม ที่เสียบ USB มันหลวมมันก็เลยนั้น อันนี้นะครับ เน้นที่ท้ายๆนี่นะครับ ครับเน้นที่ท้ายๆนี่นะครับ เอามาดูใกล้ๆนะ เน้นที่1นะครับ1นะ เอาเน้น เดี๋ยวทำผิด เน้นที่1นะครับ ครับเน้นที่1นะครับ ตรงนี้นะครับสีฟ้านะ เด่นนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับส่วนชุดวินใครชอบก็ตรงนี้นะครับ1นะครับเอา1ไปรูดไปวิ่งนะครับเป็นหลักนะครับ ครับหุ้นไทยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับมันไม่ค่อยจะนั้นเท่าไหร่ เน้นบนแต่ไปล่างตลอดเลย ให้ระมัดระวังด้วยนะครับครับ ครับโอเคนะครับตามนี้เนาะขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับไม่เจ็บไม่จนครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ